พูดวันนี้ไม่ได้มีผลต่อการที่ น้องจะมาเจอดิฉันวันที่สิบสี่ ไม่มีผลนะคะไม่ได้เกี่ยวกันไม่ได้เกี่ยวกันไม่ได้ทำให้ดิฉันแบบรู้สึกแบบไม่ดีกับนางหรือว่าไม่อะไรเพราะว่าดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องคุยต้องพูด ต้องคุยต้องพูด และไม่ต้องกลัวว่าดิฉันพูดแบบนี้แล้วดิฉันจะแบบ พูดเพราะว่าจะโกรธจะวีนจะอะไรไม่มีไม่ได้มีความรู้สึกพูดเพราะว่า ด้วยความรู้สึกแบบแฟร์ๆแล้วก็หวังดี กับนางกับอะไรอย่างนี้นะคะไม่ได้เกี่ยวกัน มันก็สุดแล้วแต่นางจะคิดก็แล้วกันแต่ถ้าจะมองว่าที่ดิฉันพูดเพราะว่าดิฉันแบบ รู้สึกไม่ดีกับนางหรือว่าอะไรก็ ก็สุดแล้วแต่จะเข้าใจนะแต่ว่าดิฉันไม่จากใจเลยก็คือดิฉันไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะจะรู้สึกไม่ดีกับนางหรือว่าอะไรนะคะไม่มีเมื่อวานที่ที่มีคนถามเพราะว่าเนี่ยที่ดิฉันพูดเรื่องนี้เพราะเมื่อกี้มีคนคอมเมนต์ มีคนคอมเมนต์ว่าเออ น้องบอกว่าไม่ตอบไม่ตอบแชทน้องเมื่อวานที่ดิฉันไม่ตอบเพราะว่าดิฉันไม่โอเคดิฉันไม่โอเคและดิฉันไม่อินกับคอนเทนต์ที่เขาที่เขาทำกับดิฉันคอนเทนต์ที่ว่าเป็นสามีเป็นอะไรอ่ะ ดิฉันไม่อินดิฉันไม่อินดิฉันก็ไม่ตอบดิฉันก็เงียบไป นะแล้วก็ดิฉันก็
เกลียดคนแล้วฟอร์ดเอ้ย
แต่ว่าพอดิฉันรู้สึกไม่โอเคดิฉันก็ไปคอมเมนต์นะคอมเมนต์ในในโพสต์นั้นเลยคอมเมนต์ในโพสต์นั้นที่น้องเขาโพสต์นะดิฉันก็เข้าไปคอมเมนต์เลยคุณก็ไปอ่านได้คอมเมนต์นะยังอยู่ แต่รูปกับแคปชั่นนะถูกเปลี่ยนไปแล้วแต่คอมเมนต์ยังอยู่ก็ก็งงเหมือนกันว่าเอาไว้ทำไม ก็อ่ะเขาก็บอกว่าขอโทษนะครับที่เล่นอะไรแบบนั้นต่อไปจะไม่เล่นแบบนี้แล้ว นะคะเขาพิมพ์มาตอนสองโมงสี่สิบเอ็ดเขาบอกว่าขอโทษนะครับที่เล่นอะไรแบบนั้นต่อไปจะไม่เล่นแบบนี้อีกนะครับ ดิฉันก็เลยตอบบอกว่าพี่อ่ะไม่ได้อะไรมากแต่ว่าอยากให้เธออ่านคอมเมนต์บ้างเวลาที่เล่นคอนเทนต์ พี่อยากให้คนแบบเอ็นดูเธอแล้วเจ๊ก็บอกว่าเข้าใจพี่นะคะ ไม่มีอะไรเลยนี่เดี๋ยวให้ดูไม่มีความลับค่ะ ไม่มีความลับ ไม่มีอารมณ์โกรธด้วยไม่มีอารมณ์โกรธนะคะไม่ได้ไม่ได้หยาบคายอันนี้ดูได้เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยขอโทษนะครับที่เล่นอะไรแบบนั้นต่อไปจะไม่เล่นแล้วดิฉันก็เลยบอกว่าพี่อ่ะไม่ได้อะไรมากแต่ว่าอยากให้เธออ่านคอมเมนต์บ้างเวลาที่เล่นคอนเทนต์อยากให้คนเอ็นดูเธอนะคะ เออเขาบอกเออเข้าใจพี่นะมันก็ส่งสติ๊กเกอร์อะไรไป เข้าใจพี่นะนนนี่นั่นอะไรไปแบบเนี้ย เนี่ย จะเอาแต่ยอดยอดไลค์ยอดแชร์อย่างเดียวมันไม่ได้ อืม ก็ ถ้าถ้ารักกันจริงก็ต้องบอกกัน ถ้ารักกันจริงก็ต้องบอกกันแล้วก็ แล้วก็ไม่ส่งเสริมกันในเรื่องที่ไม่น่ารัก นะ ถ้ารักกันจริงเราก็ต้อง เราก็ต้องบอกกันเราก็ต้องบอกกันเตือนกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดของกัลยาณมิตรคือไม่ส่งเสริม ไม่ส่งเสริมอะไรที่ไม่ส่งเสริมอะไรที่ ที่มันไม่น่ารัก นะ ถ้าเราส่งเสริมให้คนที่เรารักทำอะไรที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันมันไม่โอเคหรอกก็แสดงว่าเราไม่ได้รักกันจริง ก็แสดงว่าเราไม่ได้รักกันจริงใช่ไหมล่ะ เพราะว่าถ้าเรารักกันจริงเราจะต้องไม่ส่งเสริมให้คนที่เรารักทำอะไรที่เรารู้สึกว่า มันไม่น่ารัก แค่นั้นเลยดิฉันสำหรับดิฉันมีแค่นี้เลย มีแค่นี้เลย ถ้าเรารักถ้าสมมติว่าเออ เราเอ็นดูสมมติถ้าดิฉันเอ็นดูเจ้าฟอร์ดเนี่ย ดิฉันก็ต้องส่งเสริมเขาในทางที่ดิฉันรู้สึกว่า มันเป็นมันเป็นทิศทางที่มันดีอ่ะ ในแนวทางที่มันดีอ่ะถ้าจะให้ดิฉันไป support หรือว่า ตามใจเขาในในใน ในในมุมหรือใน way ที่มันไม่ดีดิฉันไม่ทำนะ แต่ย้ำนะว่าที่ที่พูดเรื่องนี้ไม่ได้มีผลกับวันที่สิบสี่หรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้สุดแล้วแต่น้องจะคิดนะ สุดแล้วแต่น้องจะคิดถ้าน้องจะคิดว่าดิฉันโกรธเขา คิดว่าดิฉันคงไม่โอเคกับเขาอันนี้ก็สุดแล้วแต่แต่ว่าดิฉันแยกแยะได้ ดิฉันแยกแยะได้นะคะแต่ถ้าเขาไม่คิดแบบนั้นแล้วเขามองว่าที่ดิฉันเตือนเขา อะไรเขาเป็นเพราะว่าดิฉันหวังดีกับเขาจริงๆก็จบก็ไม่ได้มีอะไร ก็จบไป